สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวส้มสปอยนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับซีรีส์ Queen of Tears อีกเช่นเคย ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาให้แอดมินด้วยนะคะ Queen of Tears ตอนที่ สิบเอ็ด หลังจากนางเอกไปให้การแถลงข่าวในงานเปิดตัวประธานคนใหม่ของห้างควีน นั่นก็คือยุนอึนซอง โดยในขณะที่ยุนอึนซองประกาศให้นางเอกกลับมาเป็น ซี อี โอ อีกครั้ง นางเอกเธอใช้โอกาสนี้เปิดโปงความจริงทุกอย่างที่ยุนอึนซองข่มขู่เธอ และประกาศว่าเธอไม่สามารถเข้ารับตำแหน่ง ซี อี โอ ได้ เนื่องจากเธอจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงไม่นาน เมื่อการถ่ายทอดถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาทุกคนตกใจกับประเด็นดังกล่าว ที่นางเอกได้พูดถึงการป่วยระยะสุดท้ายของเธอ จากนั้นนางเอกก็หมดสติไป และถูกนำตัวมาส่งที่โรงพยาบาลทันที โดยมีพระเอกคอยดูแลอยู่ข้างๆเธอจนถึงมือหมอ จากนั้นพ่อและแม่นางเอกรวมถึงน้องชายของเธอก็รีบตามมาที่โรงพยาบาล เมื่อได้เห็นนางเอกนอนหมดสติอยู่ตรงนี้ มันก็ทำให้ครอบครัวนางเอกแทบจะเข่าทรุดเลยทีเดียว ขณะที่อาบอมจาและชีเกรซกำลังออกตามหาคุณปู่ แต่ทางคุณโมได้มาขวางเอาไว้ก่อน และอาบอมจาก็ถูกลากตัวออกมาจากในลิฟต์ เธอจึงใช้วิธีอื่นโดยวิ่งขึ้นทางบันได เมื่อมาจนถึงชั้นที่คุณปู่อยู่นั้น คุณโมก็ขวางอาบอมจาเอาไว้อีกครั้ง จนอาบอมจาต้องจำใจขอร้องคุณโม เธอจึงยอมให้อาบอมจาเข้าไปพบคุณปู่ ทันทีที่อาบอมจาได้เจอกับคุณปู่นั้นเธอก็ดีใจมาก แต่ดีใจได้แค่เพียงครู่เดียว เธอก็ต้องเสียใจ เพราะตอนนี้คุณปู่คล้ายจะสูญเสียความทรงจำ จากนั้นอาบอมจาจึงถูกลากตัวออกมาทันที ตัดมาที่โรงพยาบาล คุณหมอบอกกับทางครอบครัวนางเอกว่า ผลตรวจ ซี ที สแกน พบว่านางเอกสมองบวมเฉียบพลัน เพราะเซลล์เนื้องอกกดทับเนื้อเยื่อรอบๆ แม่นางเอกตกใจมาก เมื่อได้รู้ว่านางเอกเป็นเนื้องอกในสมอง และยิ่งไปกว่านั้น แม่นางเอกก็โกรธพระเอกมากที่เขาไม่ยอมบอกเรื่องนี้ และต่อว่าพระเอก แต่พ่อนางเอกก็ได้ห้ามเอาไว้ และขอให้คุณหมอช่วยอธิบายอาการของนางเอกให้ฟัง ซึ่งคุณหมอก็ได้บอกว่านางเอกนั้นเป็นโรคคลาวไซโตมา ซึ่งเป็นเนื้องอกในสมองชนิดร้ายแรง ต่างจากเนื้องอกทั่วไป และก้อนใหญ่มาก เคสของนางเอกพบเจอได้ยากมากจากผู้ป่วยทั่วโลก จึงรักษาได้ยาก แม่นางเอกล้มทั้งยืนเมื่อได้รู้อย่างนั้น พระเอกได้ขอโทษที่เขาไม่ได้บอกให้คุณพ่อคุณแม่รู้เร็วกว่านี้ ทว่าพ่อนางเอกก็เข้าใจ อาจเพราะนางเอกคงสั่งห้ามพระเอกอีกทีหนึ่ง ซึ่งพ่อนางเอกก็ทุกข์ใจมาก ที่เขาเพิ่งมารู้ว่าลูกสาวป่วยเอาตอนนี้ ทางด้านคุณปู่นางเอกก็อาการน่าเป็นห่วงเช่นกัน โดยคุณหมอผู้ดูแลอาการของคุณปู่นางเอกวินิจฉัยว่า คุณปู่ความจำเสื่อม เนื่องจากมีเลือดออกจากสมอง และบาดเจ็บที่ศีรษะ สมองส่วนหน้าและขมับจึงเสียหายหนักมาก ตอนนี้ยังไม่สามารถรับประกันได้ว่าคุณปู่จะกลับมาเป็นปกติ พระเอกยังคงเฝ้ามองนางเอกอยู่ไม่ห่างอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งน้องนางเอกวิ่งหน้าตั้งมาบอกพระเอกว่าสาเหตุที่นางเอกป่วยอาจมาจากยันที่เขาพกติดตัวไว้โดยตลอด เขาจึงทำลายยันใบนี้ซะ หลังจากนั้นไม่นานนางเอกก็ฟื้นขึ้นมา น้องชายนางเอกดีใจมาก เพราะทำลายยันปุ๊บ นางเอกก็ฟื้นปั๊บ เมื่อนางเอกเธอได้สติขึ้นมา เธอจึงใช้โอกาสนี้ขอโทษน้องชายสำหรับทุกอย่าง และนางเอกก็บอกรักพระเอกอีกด้วย ก่อนที่เธอจะไม่มีโอกาสได้บอกอีก เมื่อพ่อนางเอกรู้ว่าตอนนี้นางเอกฟื้นแล้ว เขาก็ดีใจมากๆ และตอนนี้พ่อนางเอกยังคงเชื่อมั่นว่านางเอกจะต้องหายดีอย่างแน่นอน ส่วนแม่นางเอกนั้น เธอเสียใจมากที่ไม่รู้ว่าลูกตัวเองป่วย แถมที่ผ่านมา แม่นางเอกก็ใจร้ายกับเธอมาโดยตลอด ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เธอจึงโทษว่าทุกอย่างนั้นเป็นความผิดของเธอเอง นางเอกมาได้ยินเข้าพอดี และไม่อยากให้แม่โทษตัวเอง โดยแม่นางเอกก็รีบขอโทษนางเอกจากใจจริง และเธอก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่านางเอกป่วย ถึงตอนนี้แม่นางเอกก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเธอรักลูกมากแค่ไหน ทางด้านคุณปู่ยังคงอยู่ในความดูแลของคุณโมตามเคย ส่วนยุนอึนซองก็ได้รู้เบาะแสเพิ่มเติมว่าคุณปู่นางเอกซ่อนกองทุนลับเอาไว้ที่ไหนสักแห่ง โดยมีเงินประมาณ เก้าแสนล้าน ยุนอึนซองจึงสั่งให้คนของเขาส่งสายสืบเส้นทางการเงินของคุณปู่นางเอก ต่อมาเลขานาคนสนิทของนางเอกมาเยี่ยมเธอ และมีรายงานว่าตอนนี้ผู้คนเข้าใจว่านางเอกยังคงรักอดีตสามีอยู่ อีกทั้งเลขานายังอวดด้วยว่าเธอซื้อชุดใหม่และจ่ายราคาเต็ม เพราะเธอตื่นเต้นมากที่นางเอกจะกลับไปทำงาน แต่คงต้องเอาไปคืนแล้ว เลขานาจึงโน้มน้าวให้นางเอกกลับไปทำงาน ซึ่งนางเอกไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะได้กลับไปทำงานหรือเปล่า แต่ก็จะพยายาม แน่นอนว่าเลขานาตกใจมากที่นางเอกแถลงข่าวในครั้งนั้น เธอจึงโผล่เข้ากอดนางเอก ต่อมานางเอกได้เปิดดูโซเชียลและพบว่าตอนนี้มีข่าวว่านางเอกถึงแม้จะหย่ากับสามีแล้ว แต่ยังคงรักอดีตสามีอยู่ ระหว่างนั้นก็มีผู้คนมาแอบดูพวกเขา แม้กระทั่งอยู่ในโรงพยาบาลก็ตาม ไม่ได้การละ พระเอกเลยแสดงความรักที่มีให้นางเอก ต่อหน้าผู้คนที่กำลังมองดู และเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆ แนบเนียนสุดๆ เป็นธรรมชาติ เหมือนไม่ได้พยายาม ยุนอึนซองมาพบนางเอกทันทีที่นางเอกโทรไป โดยนางเอกมีเรื่องจะคุยด้วยกับเขา ซึ่งก่อนหน้านี้นางเอกได้เปิดโปงสิ่งที่ยุนอึนซองทำกับเธอ ในงานเปิดตัวประธานคนใหม่ และนางเอกก็ยังบอกอีกว่า หากยุนอึนซองลองดีกับเธออีกแล้วก็ ยุนอึนซองจะเสียหายหนักมากกว่านี้หลายเท่า ยุนอึนซองไม่ชอบใจ ที่พระเอกยังคงคอยอยู่เคียงข้างนางเอก และยังดูถูกความรักที่พระเอกมีให้นางเอกอีกด้วย จากนั้นเขาก็จึงขอให้พระเอกนั้นเลิกยุ่งกับนางเอกซะ พระเอกทนไม่ไหวกับสิ่งที่ได้ยิน จึงไล่ยุนอึนซองออกไป แต่ไม่จบเท่านั้น ยุนอึนซองอยากจะลองดี พระเอกจึงเอากำปั้นให้กินเต็มๆคำ เมื่อยุนอึนซองกลับมาที่บ้าน นายหน้านักต้มตุ๋นก็มาหาเขาพอดี คล้ายกับว่ายุนอึนซองอยากตัดหางนายหน้าคนนี้ และโยนความผิดให้เขาติดคุกไปคนเดียว เรื่องสัญญาซ้อนกับหลอกลงทุนที่ดิน ต่อมานางเอกและพระเอกสงสัยว่า ตอนนี้ยุนอึนซองอาจจะยังไม่เจอกองทุนลับของคุณปู่นางเอกแน่ๆ และในตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ปลายทางที่แน่ชัด ว่ากองทุนลับของคุณปู่อยู่ที่ไหนกันแน่ แต่ยุนอึนซองเริ่มเคลื่อนไหว และเขาส่งคนแอบตามพระเอก พระเอกรู้ทันเช่นกันว่าตอนนี้เขากำลังถูกใครบางคนขับรถตามมา เมื่อนางเอกออกจากโรงพยาบาล ก็มากินปิ้งย่างเลี้ยงฉลอง เพื่อเพิ่มระดับเม็ดเลือดขาวให้นางเอก เพื่อให้อยู่ในระดับที่เพียงพอ จึงจะสามารถไปรักษาต่อที่เยอรมันได้ งานนี้พ่อนางเอกลงทุนย่างเนื้อให้นางเอกกับมือ อีกทั้งแม่นางเอกก็ดูแลจัดตารางอาหารให้นางเอกด้วย ทุกคนช่วยกันสรรหาอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนางเอกมาให้เธอได้กิน บรรยากาศในการปิ้งย่างครั้งนี้ จึงเต็มไปด้วยความสุขอบอุ่นใจ เมื่อกินปิ้งย่างเสร็จก็ต้องสระผมซะหน่อย แต่ไดร์เป่าผมพังๆอันนี้ใช้งานไม่ได้อีกแล้ว นางเอกจึงมาขอความช่วยเหลือจากพระเอก ซึ่งไดร์อันนี้เมื่อถึงมือพระเอกทีไร เขาก็ใช้ได้คล่องแคล่วเลยทีเดียว นางเอกจึงขอให้พระเอกเป็นคนเป่าผมส่วนตัวซะเลย ทางด้านน้องชายนางเอกกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ และฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับพี่ชายพระเอก และให้เขาสอนมวยไทยให้ที เมื่อขึ้นสังเวียน พี่ชายพระเอกจึงปลุกใจน้องนางเอกชุดใหญ่ เพื่อให้เขาฮึกเหิม แต่พอเอาเข้าจริงไม่ทันใด น้องนางเอกกลับล้มลงไปกองอยู่ที่พื้น เช้าวันต่อมา ชีเกรซถูกพระเอกเรียกตัวมาที่บ้าน เพื่อพูดคุยเรื่องกองทุนลับของคุณปู่ มูลค่า เก้าแสนล้าน ชีเกรซได้ให้เบาะแสว่า ตอนนี้ทางคุณโมก็ไม่น่าจะรู้เหมือนกันว่ากองทุนลับอยู่ที่ไหนกันแน่ และในตอนนี้ชีเกรซก็บอกว่าตัวเองนั้นแปรพักแปรพวกมาอยู่ฝั่งครอบครัวนางเอกแล้ว และยังบอกให้ทุกคนทราบเบาะแสที่สำคัญณโกดังแห่งหนึ่ง เพราะที่นั่นอาจจะเป็นที่ซ่อนกองทุนลับก็เป็นได้ ทุกคนจึงปลอมตัวและมาที่โกดังแห่งนี้ และจัดแจงบทบาทของแต่ละคนเพื่อความเนียน ทั้งนี้พระเอกได้ติดสินบนบางอย่างกับพนักงานชายคนนี้ เพื่อหาข้อมูลที่สำคัญ ซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควร เพราะข้อมูลมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ เมื่อเสร็จภารกิจ พระเอกนางเอกจึงออกมาข้างนอก ฝนก็ตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย พระเอกจึงถอดเสื้อคลุมของเขาสวมให้นางเอก ระหว่างนี้พระเอกจึงรีบไปเอารถ และให้นางเอกรอเขาอยู่ตรงนี้ไปก่อน นางเอกนั่งรอพระเอกอยู่ชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งปรากฏอยู่ตรงหน้าเธอ พอนางเอกเงยหน้าขึ้นมา เธอก็เห็นว่าชายคนนั้นคือพระเอก เลยชวนพระเอกออกไปกินข้าวก่อนกลับบ้าน แต่ทว่าในตอนที่ขับรถออกมาด้วยกัน นางเอกก็เผลอหลับไป เมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งขับตามพวกเขามาติดๆ และรถคันหลังยังคงขับตามมาแบบไม่ปล่อย จนกระทั่งเกือบจะคาดกันแล้ว แต่อยู่ๆ รถคันที่ตามมาก็มาปรากฏอยู่ชัดๆตรงหน้าอีกครั้งอย่างบ้าคลั่ง และที่สำคัญคนที่เดินลงจากรถก็ช่างคุ้นเคยซะเหลือเกิน เมื่อนางเอกเพ่งมองดูชัดๆก็พบว่าคนที่ยืนอยู่ด้านนอกรถไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพระเอก ทว่านางเอกมองคนขับที่อยู่ข้างๆเธอ ก็พบว่าคนคนนี้คือยุนอึนซอง ถึงตอนนี้อาการนางเอกเริ่มหนักขึ้น ซึ่งเธอเริ่มจะจำพระเอกไม่ได้ซะแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวของ Queen of Tears ตอนที่ สิบเอ็ด หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไป แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถชมคลิปอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย